โอ้พี่
มากุ๊ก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 
อืม
มาเร็วมาลุกมา
เขามาหาแล้วเขามาหากุ๊ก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 
เออมากุ๊กกุ๊กกุ๊ก มากินข้าวมาลุกมา
เขามาหาพี่โต
เออมาลุกมามาเดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะ
อ๋ออ่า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 เข้ามือเลย
เออมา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 กุ๊ก
เอาเอาข้าวมาหน่อย
ข้าวอยู่ไหน
ข้าวอยู่ไหนข้าวนี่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 ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ่าข้าวเหนียว โอ้เมื่อกี้มาสี่ตัวมาเกาะเมื่อวานมาจิกมาจิกขอข้าวเลยจิกที่มือเลย
เอาข้าวเหนียวให้ลูก อืม อ่านู่นนู่นนู่นไปนู่นลูก
เมื่อวานมาจิกที่มือเลย
ไปนู่น โอ้โหให้ถ่ายรูปด้วย
มานี่มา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 นี่มาเออเป็นดารา
เป็นดาราให้ถ่ายรูปด้วยนะนี่ ให้ถ่ายรูปด้วย
เมื่อวานมาจิกที่มือเลยนี่นกมามาลุกมา
อาจารย์โตดูพระนะครับวันนี้ดูพระสมเด็จ
มาเลย มาเร็วมา
อ่า
มาเร็ว
นกมาเกาะ
อ่ะ
เกาะที่มือเลยใช่ไหมปกติจะเกาะที่มือ
ใช่ มามาจิกเลยเมื่อวานขอข้าวกิน
อ๋อ เมตตาสูงมากเลยนะครับนี่ครับ
เออ มาเร็วมาลุกมา
อืมนกยังมาอยู่ใกล้ๆเลย
เร็ว
มามามานี่นี่เออเออ
กินกินเออ
จิกกินเลยลูก
กินลูกกินเลยกินกุ๊กกุ๊กกุ๊กกินข้าวลูกกินข้าว
กินเลยกินเลยกินเลย
กินข้าวต้องทำมือนี้ทำทำมือ
อ่าจิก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 
กินกินลูก จิกจิกจิกเออกิน
จิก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 
เขาจะมองเอากินลูกกินเออกิน
จิกจิกจิก เออ
กินไป
เขากลัวคนมองมั้งอ่ะ
เขาจะกลัวคนปกติถ้าแปลกหน้ามากิน
อ่าอ่าอ่าแต่ถ้าพี่โตอยู่ไม่เป็นไร
เออ ยิ้ม เออ เอากินลูกกิน
กินเลยกินเลย
กิน
กินให้อิ่มกินเนี่ยจุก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  จุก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 
เช้าเนี่ยจะโปรยให้เขากินน้ำเนื้อไม่ให้เขากิน
อืม
อันนี้ตัวน้อยหน่อย มันมีตัวใหญ่
อันนี้นกไอ้นั่นมั้ง
นกเขา
นกเขาชวาหรือนกเขาอะไร
น่ะนั่นแหละ
เขาเล็กเขาเล็ก
เอากินลูกกิน
เขาเล็กแต่ยังไม่โตตัวนี้ยังไม่โต
เอากิน กินนะเอากิน
จุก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 เขากลัวผมเขากลัวผม
ใช่ใช่เอาเห็นแปลกหน้า
เขากลัวผมอ่ะจุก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 
เมื่อวานนี้ พี่เอามือวางบนโต๊ะแล้วก็โทรศัพท์มาจิกที่มือหิวไง
อืม อืมหิวจัด
จะขอข้าวกิน กินซะลูก
จุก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 
กินข้าว กิน กินนะ
อืม
กินข้าวซะ
อ่ะกินเลยลูกกินเลย
มากิน
กินเลยนี่ถ่ายได้ใกล้ๆเลย
กินเนี่ย ปกตินกนะเขาจะกลัวคน
จุกจุกจุก เขากลัวอยู่แล้วเขาไม่ได้เข้าใกล้ขนาดนี้นี่ถือว่าใกล้ที่สุดด้วย
อ่าบิน บางทีขึ้นมานี่นะ พอพี่เรียกมาก็กินขึ้นมาเลยเนี่ย
ใช่ ใช่
เอากินลูกเออกินไป
จุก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  ผมแปลกหน้าด้วยไง
กินกิน เออ
ถือว่าโอเคเลยเขามาได้ขนาดนี้เนาะ
ปากยิ้มเลยเนี่ยมาหาพี่มามาลูกมา
อื ม
เออมาลูกลูก
จุกจุกจุก จุกจุกจุก
สงสัยจะกินข้าวสวยข้าวเหนียวไม่กินจิกเขาจิกให้ดูเขาจิกให้ดูเขาจะกินอีกแบบ
เออนี่ข้าวเหนียวจุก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  ติดคอใช่ไหมไม่ใช่นกเขาลาวนะเนี่ย นกเขาจากประเทศสปปลาวหรือเปล่าเนี่ย
บอกข้าวเหนียวไม่กินใช่ไหม
ไม่กินข้าวเหนียวเนี่ย
จะกินขนมปังว่านกอะไร
ไม่ได้ว่าเขาประเทศสปปลาว
มาลุกมา
อืม
เร็วมานี่มา มาขึ้นมานี่
ต้องหาข้าวสวยมา หาข้าวสวย
เร็วขึ้นมานี่เดี๋ยวเรียกขึ้นมานี่จะขึ้นมาบ้านมา
อืม
กุ๊ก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 ขึ้นมานี่มาลุกมา สงสัยจะเขาสวยไปโอ้นี่เหนียวจริงเลยว่ะ
เหนียว
ติดคอติดคอมาเร็วมาเร็วมา
อืม
อ่ะ มากินน้ำกินน้ำ
นะก็สวย
กินน้ำแล้วลูกเอาเร็วๆมาลูกมา
อ่าอ่าน้ำจุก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 
เออ
จุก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 
เขาจะมองข้างนกอ่ะเขามองข้าง
อืม
มามา
เขาจะมองข้ามอ่ะจุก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 
เอาข้างมองเขาไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์มองนี้สองตาเขา
อืมก็มองตรงนะอันนี้ก็มองข้างเดียว
เออ มองข้างมองข้างเอาเห็นแล้วมาลุกมา มาเร็ว แล้วก็มีนกกางเขน แม่มาทิ้งไว้แม่มันหายไปเลยทั้งพ่อทั้งแม่
เอานกเหยี่ยวนี่มองตรงใช่ไหมนกเหยี่ยวนกอินทรีเนี่ย
มองตรงเขาอย่างเงี้ย
เวลานั้นนดูก็ถึงดิ่งมา
ตาเขาอย่างงี้เหมือนนกคู่
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่ง
ตานกฮูกนี่เหมือนคนน่ะเนาะ
เออ
จะอยู่คู่กัน
ตาเหี่ยว มีตัวนกกางเขนนะไม่ไปไหนอยู่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวถ้าเรียกเดี๋ยวก็มาแล้ว
จุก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 นี่ไม่หนีเลยนี่นี่ถ่ายใกล้มากเลยนะครับนี่จะติดตัวก็แล้ว
เออ
นี่ฟุตเดียวเอง จุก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 
รู้บ้านนี้ใจดีมีเมตตา
อืม จุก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  เหลือเชื่อเลยนะ
เออ
สี่นาทีแล้วนะเนี่ยยังไม่ไปเลยเนี่ย
เหรอ
ถ่ายสี่นาทีแล้วเนี่ย
หรือว่าชอบพลน
จะห้านาทีแล้วจะถ่ายรูปจะเป็นดาราแล้วคนนี้
เป็นพีเป็นดาราเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยลูกอ่ะ
เออเป็นพรีเซนเตอร์
เออเป็นพรีเซนเตอร์เออมาลูกมาเร็วเร็วมานี่มา
จุกจุกจุก จุกจุกจุก จุกจุกจุก
มามา มาเร็วมามา
อ่ะกินแล้วกินแล้วหิวหิวทนไม่ไหว
หิว
ทนไม่ไหวข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวเถอะวะบอก
บอกบอก บอกหนูไม่กินข้าวเหนียวติดคอ
ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวเถอะวะกินแล้วหิว
ติดคอแล้วเห็นไหม
หิวหิวหิวจัด
ติดคอ อาปากนะละเอียด ข้าวเหนียวกินไม่กินติดคอ
กินกิน
เอาข้าวสวยข้าวสวยหน่อยนี่ชุบเกลือดำหน่อย
กินอยู่ กินเขาเขา
ติดเนี่ย
กินอยู่
กลัว
ติดเนี่ยเห็นไหมเราเห็นไหมติด
แต่ติดคอจริง
กินเฉยดูดิถ้าเป็นคนก็ไม่กินแล้วมีแต่หนังนอก
กินน้ำ เทน้ำให้หน่อยนี่เทน้ำบนนี้
ติดคอแล้วติดคอแล้วเห็นไหมเรา
เทน้ำบนนี้เลยนี่ตรงน้ำ
เอามากินลูกอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเทน้ำ
ติดคอจริงด้วยสะบัดเห็นไหมสะบัดกันนี่
ติดคอติดคอ ติดคอ
มาลูกมา
อ่ามาเหมือนเดิมมากินน้ำจุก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 
เออมาเร็วเร็ว กินลูกกินกินน้ำลูกมากินนะ
กินน้ำกินน้ำ
มาเร็วมามา
เออกินน้ำอืม
เออมากินนะ
กินน้ำกินน้ำยังกลับมาอีกนะ ถ้ากลัวจริงๆไม่กลับหรอกนกปกติจะไม่กลับแล้วเนาะ
นกเนี่ยจะกลัวคน
อืม
พอวันนั้นหายไปทั้งวันไหนได้แมวมาจากไหนวะนกมาไล่จิกนก
อ่ากินได้แล้วมีน้ำมีน้ำกินได้
เออ กินลูก
ใส่น้ำให้
กินน้ำด้วยเหรอกินน้ำ
เมื่อวานเราโทรศัพท์เอามือไปวางนก
อืม
เดินมาหาพี่จิกจิกมือ จะกินข้าว
ตัวไหนตัวนี้นะ
มันรู้ตัวไหน
ตัวมีสองตัวก็จะมาคู่กันอ่ะสอง
มันมีทั้งหมดสี่ตัว อีกสองตัวมา
อืม
แต่หลังงูอีกตัวหนึ่งเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นไม่กล้า
คู่กัน ไหนอะ เดี๋ยวขึ้นมา มันมากู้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 
จุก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 
พอเช้าพี่มานั่งนะมาแล้ว เนอะเออ วันนี้มา
โอ้หกนาทีแล้วนั่นนี่
ต้องค่อยๆคุยถ้าเสียงดังไม่ได้ต้องต้อง เราเวลาเรียกเขาเนี่ยต้องเบาๆเขาชอบ
อืม เขาชอบเนาะ
เออเหมือนเราเหมือนเด็กอ่ะ เออ
อืมกินกินดีด้วยกินดีด้วย กินดีด้วยอ่าพวกเรียกแล้วพวกเรียกแล้วนะ ส่งซิกกันแล้ว จุ๊ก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 
ไม่ติดนะไม่ติดคอนะ
ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่
กินน้ำดื่มน้ำ
แต่เริ่มอร่อยแล้วแหละแต่กลัวอยู่
เออกินน้ำลูก
จุ๊ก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  มันพวกพวกร้อง
อยู่นู่นมาที่เขามา อยู่หลังตู้มากู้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 มากินข้าวเร็ว
จุ๊ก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 
มากินข้าวเร็วกู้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 
จุ๊ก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 โอ้ยเจ็ดนาทีกว่าแล้วต้องหยุดก่อนนะจะให้กินก่อนเอากินเลย